สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motion Master ช่องที่พาคุณไปรู้จักโลกเทคโนโลยี การป้องกันประเทศและนวัตกรรมใหม่ๆจากประเทศไทยและทั่วโลกวันนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนววิเคราะห์ อนาคตและเรื่องราวที่หลายคนยังไม่เคยรู้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motion Master เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ New Thailand Rocket 2026 จรวดรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศไทย ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในแวดวงความมั่นคงและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ หลายคนอาจสงสัยว่าจรวดไทยในปี 2026 มีอะไรเปลี่ยนไปมีความสามารถระดับไหนและราคาประมาณเท่าไรคลิปนี้เราจะเล่าให้ฟังแบบละเอียด เข้าใจง่ายและครบทุกมิติ ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีด้านอวกาศและการป้องกันประเทศอย่างต่อเนื่อง จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงการนำเข้าอาวุธและระบบจรวดจากต่างประเทศ สู่การพัฒนาองค์ความรู้ของตัวเอง ผ่านความร่วมมือของนักวิจัยไทย วิศวกรทหารและภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศ New Thailand Rocket 2026 ถือเป็นผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาระยะยาว ที่ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่กับแนวคิดการออกแบบที่เหมาะสมกับภูมิประเทศและยุทธศาสตร์ของไทย จรวดรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถใช้งานได้ทั้งในภารกิจป้องกันประเทศ การฝึกซ้อมและการทดสอบเทคโนโลยีขั้นสูงโครงสร้างภายนอกใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา แต่มีความแข็งแรงสูงทนต่อแรงดันและความร้อนในระดับที่สูงกว่ารุ่นก่อนๆทำให้จรวดสามารถรักษาเสถียรภาพระหว่างการบินได้ดีขึ้น ลดความสูญเสียพลังงานและเพิ่มความแม่นยำในการควบคุมทิศทาง ระบบขับดันของ New Thailand Rocket 2026 เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญมีการพัฒนาเชื้อเพลิงแบบผสมรุ่นใหม่ ซึ่งให้แรงขับสูงแต่ลดควันและความร้อนส่วนเกินส่งผลให้การตรวจจับจากระบบเรดาร์หรือเซ็นเซอร์อินฟราเรดทำได้ยากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มระยะทำการของจรวด และลดต้นทุนการบำรุงรักษาในระยะยาว ในด้านระบบควบคุมจรวดรุ่นนี้ใช้ระบบนำวิถีแบบดิจิทัลที่พัฒนาโดยวิศวกรไทย รองรับการประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ สามารถปรับเส้นทางการบินตามสภาพแวดล้อม เช่นความเร็วลมอุณหภูมิและแรงดันอากาศระบบนี้ช่วยเพิ่มความแม่นยำและความปลอดภัยในการทดสอบและใช้งาน ทำให้ New Thailand Rocket 2026 ถูกมองว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมจรวดไทย อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนสนใจคือความสามารถในการปรับแต่งหรืออัปเกรด จรวดรุ่นนี้ถูกออกแบบแบบ modular หมายความว่าสามารถเปลี่ยนหรือเพิ่มอุปกรณ์บางส่วนได้ตามภารกิจ เช่นระบบสื่อสารระบบวัดผลการทดสอบ หรือระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณ ทำให้ผู้ใช้งานสามารถปรับรูปแบบการใช้งานได้หลากหลาย โดยไม่จำเป็นต้องสร้างจรวดใหม่ทั้งหมด ในมุมของความปลอดภัย New Thailand Rocket 2026 ให้ความสำคัญอย่างมากมีการติดตั้งระบบตรวจสอบอัตโนมัติที่สามารถประเมินสถานะของจรวดตั้งแต่ก่อนปล่อย ระหว่างการบินและหลังเสร็จสิ้นภารกิจหากตรวจพบความผิดปกติระบบจะสั่งยุติการทำงานหรือปรับเส้นทางเพื่อลดความเสี่ยงทันที แนวคิดนี้สะท้อนถึงมาตรฐานสากลที่ประเทศไทยนำมาปรับใช้กับเทคโนโลยีของตนเอง หลายคนอาจถามว่าแล้วจรวดไทยรุ่นใหม่ในปี 2026 นี้มีบทบาทอย่างไรในอนาคตคำตอบคือไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ การทดสอบดาวเทียมขนาดเล็กและการสร้างบุคลากรด้านวิศวกรรมขั้นสูง การมีจรวดที่พัฒนาเองได้ช่วยลดการพึ่งพาต่างประเทศและเปิดโอกาสให้ไทยก้าวเข้าสู่ตลาดเทคโนโลยีระดับภูมิภาค มาถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยนั่นคือราคา New Thailand Rocket 2026 จากข้อมูลการประเมินในอุตสาหกรรม ราคาต่อหน่วยของจรวดรุ่นนี้คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 80-150 ล้านบาทต่อระบบขึ้นอยู่กับสเปคอุปกรณ์เสริมและรูปแบบการใช้งานราคานี้ถือว่าต่ำกว่าการนำเข้าจรวดจากต่างประเทศในระดับเดียวกันอย่างมาก และยังช่วยให้เงินลงทุนหมุนเวียนภายในประเทศ เมื่อเปรียบเทียบกับจรวดนำเข้าจากต่างชาติ New Thailand Rocket 2026 มีข้อได้เปรียบหลายด้านทั้งในเรื่องค่าใช้จ่ายการซ่อมบำรุงและการปรับแต่งให้เหมาะสมกับความต้องการเฉพาะของไทย นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยี และสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยว่าเราสามารถพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงได้ด้วยตัวเอง ในอนาคตมีการคาดการณ์ว่า New Thailand Rocket 2026 จะเป็นจุดเริ่มต้นของตระกูลจรวดรุ่นใหม่ ที่มีการต่อยอดไปสู่รุ่นที่มีระยะไกลขึ้น แม่นยำขึ้นและรองรับภารกิจที่หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านการวิจัย การทหารหรือการพาณิชย์เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นจากโครงการนี้จะถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่นวัสดุศาสตร์ระบบควบคุมอัตโนมัติและพลังงาน ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ New Thailand Rocket 2026 จรวดไทยรุ่นใหม่ที่สะท้อนถึงศักยภาพและอนาคตของประเทศไทยในด้านเทคโนโลยีขั้นสูง หากคุณคิดอย่างไรกับจรวดไทยรุ่นนี้ เห็นด้วยหรือไม่ว่าประเทศไทยกำลังก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่าง ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motion Master เพราะเรายังมีเรื่องราวเทคโนโลยีใหม่ๆของไทยและทั่วโลกมาเล่าให้คุณฟังอีกมาก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ